โอเคเดี๋ยวพี่จะให้ดู
Sorry ass DJ.
โย่สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ผมบังเอียด น้องๆสำหรับ EP นี้นะครับทุกคนบังเอียดจะมาทำว่าวสองห้องซึ่งหลายคนขอเข้ามาเยอะมาก แล้วก็บังเอียดก็คิดอยู่ตั้งนานนะว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีแต่ว่า ในเมื่อบังเอียดพูดไปแล้วว่าจัดไปครับบังเอียดก็ต้องทำให้น้องๆเลยนะครับโอเค สำหรับ วันนี้ก็มีอุปกรณ์ไม่มากนะครับทุกคนซึ่งมันอาจจะมีมีด ใช้ในการทำอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เอามาทำไม ไว้ นี่ก็เชือก ใช้ในการมัดว่าวนั่นแหละบังเอียดก็จะตัดแล้วก็มาแยกออกไปเส้นๆเล็กๆซึ่งถ้ามัดทั้งใหญ่นี้มันก็อาจจะ สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุเดี๋ยวบังเอียดจะตัดเดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูไม้ก่อน ซึ่งไม้นี้บังเอียดเหลามา เป็นเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบังเอียดไม่ได้ชั่งไง คือบังเอียดจะมาทำว่าวแบบฉีกกฎนะครับทุกคนซึ่งแบบไม่ต้องชั่ง เดี๋ยวบังเอียดจะชั่งให้ดู ว่ามันผ่านเกณฑ์ไหมมันน่าจะไม่ผ่านเกณฑ์หรอกทุกคนดู แต่บังเอียดอยากจะบอกว่ามันขึ้นแน่นอนเพราะว่าบังเอียดใช้สูตรนี้ทุกคนเห็นไหม มันเอียงไปฝั่งนี้ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะพากลับมาฝั่งนี้ นิดเดียว เห็นไหมทุกคน เสมอกึ๊บแต่มันไม่เข้าตรงกลางนะ นี่ด้วย เห็นไหมทุกคนโอ้โห สุดยอดบังเอียด ดูอันนี้ปีก ไม่เสมอเราขยับมาฝั่งนี้นิดนึง ขยับ เราขยับตอนชั่งพอนะให้มันตรง ซึ่งไม่สมควรเอาไปทำตามอย่างอย่าเซลหัวจุกหนูตุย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  อย่าเซลหัวจุกหนู ยังสองจุก ตุยตุย ตุยตุยโหยยังดำยิงดำบังยิงอ๋อไม่ใช่ และนี่คือเป็นดูกของมัน ซึ่งทุกคนดูให้ดี หัวตุงเลยเพราะว่าบังเอียดทำแบบไม่ใส่ธนูให้น้องๆดูซึ่งมันอาจจะไม่ขึ้นนั่นแหละเพราะว่าว่าวสองห้องมันต้องใส่ธนู เห็นไหมดีมาก ซึ่งบังเอียดทำไว้ดีมากแบบไม่ต้องชั่งอ่ะถึงชั่งมันก็ไม่เท่าอ่ะ แต่ว่าชั่งแบบของบังเอียดอ่ะชั่งยังไงมันก็เท่านะโอเคทุกคนไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเคตอนนี้บังเอียดก็ลอกเชือกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งไว้สำหรับในการมัดหรือว่าผูก โอเค ซึ่งมันอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยเพราะบังเอียดได้มาทำคลิปนอกบ้าน ซึ่งมันก็เป็นในบ้านนั่นแหละแต่มันอยู่นอกบ้าน ทุยโอเคเราไปทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกเราต้องเอาเชือกมามัดหมอกเข้าใจไหมทุกคน มัดหมอกคืออย่าให้วัวตุกมันหลุดถ้าวัวตุกมันหลุดเดี๋ยวมันจะรูดได้ทุกคน บางคนอาจจะไม่รู้ แล้วก็บางคนอาจจะรู้ ซึ่งมีน้องๆหลายคนทำให้บอกให้บังเอียดทำคลิปแบบภาษาใต้ แต่ว่าพี่เป็นคนใต้แต่ว่าพี่พูดใต้ไม่ชัดนะทุกคน เพราะว่าพี่อ่ะไปอยู่ประเทศ เมียนมานานเกิน ซึ่งเล่าไปเล่ามาบังเอียดก็ขี้โม้ลาวเลย โอเคนี่คือเป็นกระดูกกลางของพี่นะทุกคน ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงแน่นอน แต่มันก็ตรงมั่งไม่ตรงมั่งไม่เป็นไรนะ โอเคบังเอียดก็ได้คิดดูแล้วว่าประมาณนี้ก็พอโอเคเดี๋ยวเราไปมัดมันเลย เดี๋ยวบังเอียดขอเลือกปีกก่อนทุกคน ว่าเอาอันไหนไว้บนไว้ล่างดี ซึ่งอันนี้น่าจะเหมาะที่จะไว้บน ขั้นตอนแรกเราต้องเอาปีกมามัดก่อนคือสัดส่วนอะแล้วแต่น้องเลยนะคะแล้วแต่สูตรของแต่ละคนเลยคือสูตรของพี่อะ ปีกกับกระดูกอะน้องๆดูนะเดี๋ยวพี่จะให้ดู ปีกกับกระดูกอะจะไม่เท่ากันนะ ใช่เพราะว่าปีกจะยาวกว่ากระดูกนั่นแหละ ที่จะไม่ให้ดูเยอะ เดี๋ยวพอดูเยอะน้องๆก็รู้หมด พอน้องๆรู้หมดเดี๋ยวน้องไม่ซื้อว่าวพี่อีกทุยไม่ใช่เราเล่น เนี่ยพูดไปแบบนั้นนะทุกคนที่จริงบังเอียดใจดีมาก คือบังเอียดรอด้วยไง เรื่องของเรื่องรอแล้วก็ใจดี บังเอียดว่ามันอาจจะรูดได้นะถ้าบังเอียดมัดด้วยเชือกนี้ ที่จริงบังเอียดจะมัดด้วยเชือกอันใหญ่ แต่นี่ไม่มีเชือกอันใหญ่บังเอียดก็เลยมัดด้วยเชือกอันเล็ก เพราะมันเล็กไงมันไม่ใหญ่ทุกคน ตายสิพระเจ้าบังเอียดพูดอะไรครับเนี่ย พูดไปเรื่อย น้องๆก็ทนฟังไปเลยเนาะเพราะว่าบังเอียดอะพูดมั่ว ก็อย่าไปคิดมากนะครับทุกคน ซึ่งบังเอียดพูดที่พูดไม่หยุดก็เพราะว่าไม่อยากให้น้องๆเบื่อแล้วก็ละสายตาจากช่องของพี่ไง ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูช่องบังเอียดนะครับ ขนาดช่องบังเอียดไม่มีสาระอะไรเลยนะ แต่ก็มีคนเข้ามาดูเยอะเหมือนกันนะ แต่คนกดซับอ่ะยังไม่ถึง 100% เลยนะครับ พอ YouTube แจ้งพี่มาแล้วว่า มันมีอีก 90% ที่ยังไม่กดช่องของพี่อ่ะ คนดูเยอะมากอ่ะแต่ว่าคนกดอ่ะ ไม่หมด มันจะบอกหมดเลยอ่ะ YouTube มันดีมากเลยทุกคน มันจะบอกรายละเอียดว่า ใครบ้างที่ยังไม่กดใครบ้างที่กดแล้ว แต่พี่ก็ ไม่ว่าอะไรนะสำหรับคนที่ไม่กดเพราะว่าเขายังไม่ถูกใจเยอะมากไงสำหรับช่องของพี่อ่ะ ถ้าเขาถูกใจเยอะเราไม่ต้องใช้เขากดเขาก็อาจจะกดเองอยู่แล้วนะ ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนถูกใจคลิปพี่นะถ้าไม่ถูกใจก็คอมเมนต์ติติงกันได้นะว่า บังเอียด แบบนั้นไม่ดีแบบนี้ไม่ดีแล้วบังเอียดก็จะแก้ไขให้นะทุกคนซึ่งโดยการถอดกางเกง เฮ้ยใครมาบ้านบังเอียด ทุกคน เฮ้ยอย่าบอกนะว่า FC มาบ้านบังเอียด ซึ่งวันนี้วันศุกร์น่าจะไม่มี FC เลยเนาะ โอเคพอเรามัดเสร็จแล้วเราต้องมัดหมอกให้มันด้วยนะทุกคนเราต้องมัดหมอกถ้าเราไม่มัดหมอกเดี๋ยวมันจะหลุดนะทุกคน นี่ก็บังเอียดก็มัดมั่วนะทุกคน เรื่องมันจะมีอุปสรรคแล้วนะคือแบบ แต่มันก็ใช้ได้อยู่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปมัด ปีกล่างอันนี้ โอเคนี่บังเอียดก็ได้มาสี่ นี่ครับนี่คือโครงของมันทุกคน น้องๆอาจจะไม่เห็นเพราะมัน นี่อันล่างนี่ข้างบนโอเคทีนี้มันจะมัดหาง นี่จะมามัดหางให้น้องๆดูกันมันก็ขยับมาเรื่อยเนาะ ต้องขยับมาเรื่อยเพราะว่ามัน นี่ทุกคน มันยาว เพราะสองห้องอ่ะมันยาวนะทุกคน เห็นไหม โอเคตอนนี้มันก็ได้มาแล้วแบบนี้ทุกคนนี่ เป็นปีกล่างแล้วก็ปีกบนเดี๋ยวพี่จะให้ดู โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะ นี่ เห็นไหมทุกคนเป็นไง นี่คือ ห้องล่างของมันนี่ก็นี่คือห้องบนของมันแล้วก็เดี๋ยวท้ายมันพี่จะดึงลงแบบนี้ทุกคน พี่จะไม่ทำท้ายแบบมันของอีสานนะ ของอีสานมันจะแบบทำท้ายแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้นะ แต่ของพี่อาจจะเป็นแบบภาคใต้ไง พี่ก็ต้องทำแบบพี่ไงทุกคน โอเคเดี๋ยวพี่ต้องดึงกลับมาหน้าแน่เลยนะ โอเคทุกคน ดึงไงนะ พี่จะทำการดึงนะทุกคน โอ้โหกระดูกเอียงเลยนะทุกคน ใช่ ใช่บางอย่าง ปึ๊บ หนึ่งเส้น โอเคพอดีเป๊ะ ซึ่งมันสวยจริงๆไหมทุกคนเห็นไหมอ้าว ให้ตายสิพระเจ้า ดึงแบบนี้ไม่ดึงดีกว่าไหมมึงเนี่ย ใช่ โอ้ได้ผลไว้ทุกคน ใช้จุดชนวนโอเคลองพี่ลองไม่ดึงปีกดูก่อนนะ แต่พี่ลองดึงท้ายดูก่อน ใช่ไหมทุกคน ท้ายแบบนี้น้องน้องดูว่าเป็นรอบห้องหรือเปล่า ไม่เป็นแน่นอนใช่ไหมทุกคน มันคือว่าวอะไรบางอย่าง ไม่เป็นไร บังเอียดชอบทำไม่เหมือนเพื่อนอยู่แล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวพี่จะให้ดูคือว่าวพี่นะทุกคน ที่มันใกล้จะเสร็จแล้ว ก็มันดึงปีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว นี่ทุกคน เป็นไงบ้าง มันก็สวยดีนะ พี่ว่ามันน่าจะขึ้นแหละสัดส่วนมันก็ เห็นไหมหาง ปีก เอวแล้วก็ปีกบนหัว โอเคไปจะประมาณนี้ โอเคทุกคนตอนนี้ว่าวบังเอียดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็นว่าวสองห้องกลายพันธุ์นะครับดูนะครับทุกคนว่าวสองห้องกลายพันธุ์ของพี่ เป็นไงบ้างว่าวสองห้องกลายพันธุ์ของพี่ มันก็อาจจะมั่วๆหน่อยนะที่จริงอ่ะปีกล่างพี่จะต้องดึงด้วยแต่ พี่ลองไม่ดึงดูนะ ว่ามันจะขึ้นไหมนะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนดู แล้วก็ปีกบนนะพี่ดึงปกตินะครับทุกคนแล้วก็ข้างล่างของห้องที่ว่ามันเป็นท้ายอ่ะ พี่ไม่ชอบแบบท้ายแบบอีสานนะเพราะว่ามันยาวแบบมันก็ดูไม่สวยสำหรับพี่พี่ก็เลยแบบใส่แบบสำหรับที่พี่ชอบให้นะ มันก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะไม่รู้จะขึ้นมันยังไงแบบเวลาพี่โปะพี่ก็ไม่รู้จะโปะยังไงก็ ต้องไปรอดู EP ที่พี่จะทดลองให้น้องๆดูเลยนะ เดี๋ยวพี่ต้องขอตัวไปโปะก่อนแล้วก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าชอบไปกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ต้องเคอย่าลืม Subscribe และพบกันใหม่ได้ใหม่ในปีหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ